เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็สวัสดีเราผู้ที่แสวงหาแบบใหม่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะนายโนจากช่องโน Channel นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเรานะครับจะพามาดูนะครับห้า map อนิเมะนะครับที่มาในปี สองพันยี่สิบ นะครับดีที่สุดนะครับระบบเยอะภาพสวยนะครับเน้น สาม หัวข้อนี้นะครับในการที่จะทำคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เนื่องจากคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้เรียงตามความสวยนะครับของ map ไหนนะครับผมจะให้ความเป็นกลางสำหรับทุก map นะครับจะไม่มีการ เรียงอันดับนะครับ สมมุติว่าอันดับที่หนึ่งดีที่สุดนะครับ อันดับที่ห้าเอ่อห่วยที่สุด อันนี้ไม่นับนะครับ เราจะแค่เรียงไปเฉยๆครับ มันไม่นับว่าอันดับที่หนึ่งต้องดีที่สุดนะ อันดับที่ห้าต้องห่วยที่สุด อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ ขอบอกก่อนเลยเนาะ โอเคไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามี map อะไรกันบ้าง ไป อันดับที่ห้า map จากอนิเมะเรื่องบีสเทมรณะ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับ น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันบ้างนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องบีสเทมรณะนั่นเองสำหรับอนิเมะเรื่องบีสเทมรณะนั้นก็ได้โด่งดังมากนะครับในหลายๆ ปีที่ผ่านมาจนประกาศทำภาคต่อออกมาได้หลายตอนอย่างมากมาย อย่างเช่น The Movie เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในณปัจจุบันนะครับมี map ที่กำลังจะเปิดตัวในส่วนของบีสเทมรณะเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เลยนะครับไปเลือกมาเป็น map ที่มีการ spoil ได้เยอะที่สุดนะครับที่ไปหามานะครับ map นี้ก็เป็นหนึ่ง map นะครับที่มีการ spoil ในส่วนของตัวเกมเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Project Beast ในตัวเกมนะครับก็จะมีหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งนะครับหน้าต่างการใช้ skill ที่คล้ายๆกับตัว map map หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Blox Fruits ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผู้สร้างเนี่ยเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีการ wind walk นะครับหรือคือการที่แบบว่าเราเป็นวิญญาณนะครับสามารถทะลุสิ่งของได้ หรือว่าเป็นการ warp หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ยังมีเป็นเดี๋ยวว่าจะเป็นการหยุดเวลาหรือเปล่าครับใครที่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบหลายๆอย่างนะครับการใช้ดาบไฟวิญญาณต่างๆนะครับซึ่งในตัว map เนี่ยดาบไฟวิญญาณนะครับจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็คือจะมีการทำออกมาได้ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คือในตามอนิเมะนะครับทุกๆคนนะครับจะมีดาบไฟวิญญาณที่ต่างกันนะครับแล้วก็จะมีการทางเลือกของเส้นทางพลังที่ต่างกันเหมือนกันนะครับ เช่นควินซี่หรือจะเป็นยมทูตหรือจะเป็นฮอลโลหรืออลันคานะครับสามารถเลือกได้นะครับ ซึ่งมีความสามารถที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดาบไฟวิญญาณนี่เห็นไหมก็จะมีดาบไฟวิญญาณที่ดูแปลกตาขึ้นนะครับคือมันจะไม่เหมือนกันนั่นเอง เขาสร้างออกมาได้หลากหลายนะครับโอเคนะครับใครที่ชอบเกมบีสเทมรณะเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับลิงก์ติดตามอยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเค
So baby girl, come with me. Yeah, we take it outside,
อันดับที่สี่ มันผิดหรือไงเล่าที่จะพบรักใน dungeon ในส่วนของตัวอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะกล่าวถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มนะครับที่เป็นเด็กกำพร้านะครับโดนผู้คนดูถูกจนสามารถนะครับไต่เต้าขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเอง ในตัวอนิเมะเนี่ยจะเกี่ยวกับการฟาร์ม dungeon นะครับก็คือมันเหมือนเป็นการ up level นั่นเองนะครับสไตล์ up level ซึ่งในตัว map Roblox นะครับก็ได้มีคนนะครับเอามาทำเลย ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่เอามาทำนะครับสำหรับตัว map มีชื่อว่า Dan Machi a God Will ก่อนนี้จะเป็นบ้านหลังแรกนะครับ ที่เขาได้ทำมาหน้าต่างการเข้าเกมรูปตัวพระเอกนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ที่เขาทำการเอ่อทำการปิดหน้าตาไปแบบนี้ครับเพื่อเป็นการลงสีอย่างเงี้ยเพื่อการการ Copy นะครับจากหลายๆคนนะครับที่เข้ามาดู อาจจะทำการเซฟภาพนะครับแล้ว Copy ไปก็ได้นะครับเขาก็เลยเอามาให้ดูนะครับ แต่ทำการฟึบฟึบกากาค่าหน้าไว้นะครับ เพื่อจะ Copy ไม่ได้ประมาณนั้นเลยครับ นี่ก็จะเป็นพวกชุดนะครับ ก็ในตัวแบบนี้เนี่ยการ spoil เนี่ยอาจจะยังมีไม่มากนะครับ เท่าที่ควร แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ อันนี้เป็นรังสีพลังนะครับผมฟึบฟึบอันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับ ตามปกติแอนิเมชันการเตะต่อยนะครับ อันนี้เป็น uppercut แล้วก็จะมีพวกชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับที่เห็นกันบ่อยๆและนี่เลยครับ มันคือสิ่งที่ สวยสุดๆนะครับ เพราะว่าการทำดาบอันนี้เนี่ยมันผมว่ามันยากนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาทำกันยังไงก็คือตรงนี้เลยครับ พิมพ์ภาษาญี่ปุ่นเข้าไปเลย แบบนี้คือ ยากนะ ผมว่ามันยากนะ ไม่รู้ว่าทำกันยังไงนะครับ อันนี้ <laughs> คือมันทำออกมาได้ดีมากครับ ดูความเป๊ะของมันดิ ถ้าเอาไปเทียบกับในอนิเมะเนี่ยผมว่าเนี่ยเหมือนแน่นอนแบบเหมือนจริงๆเลยอะ่ะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับที่เขาได้ทำไว้ มีชุดเกราะของพระเอกครับ ในส่วนตัวชอบมากๆเลยนะครับทำออกมาได้สวยมากๆนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันการบล็อก การป้องกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีข้างใน dungeon มีเอฟเฟกต์ Fireball โอเคสำหรับการหลุด spoil ใน map นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถรอเปิดได้ แต่ผมยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเปิดวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับอันดับนี้ก็คือจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปต่อกันที่อันดับ สาม กันเลยครับ เอาเลยครับ มาสู่อันดับที่ สาม นะครับ จากอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter ผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเคยดูอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter ใช่ไหมครับ เป็นอนิเมะที่โด่งดังแล้วก็สนุกมากๆนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยผมชอบดูมันมากๆเลยนะครับ แต่เขานะครับได้ตัดจบไปแล้วนะครับ ซึ่งน่าเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะที่ดังนะครับ แล้วก็ต้องมีคนมาทำ map เป็นที่เรียบร้อย แล้วแถมยังมีหลาย map ด้วยนะครับที่ยังไม่ได้มา spoil กันในวันนี้ ผมจะมายกตัวอย่างหนึ่ง map นะครับที่ได้ทำการเปิดให้เล่นแล้วก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง map นี้นะครับมีชื่อว่า Hunter x Hunter Ultimate Final แบบนี้เนี่ยผมได้ทำการนะครับได้เข้าไปเล่นแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าอ๋อสนุกนะครับ แต่ว่าทำการอัดคลิปไม่ทันเลยเพราะว่าเขาทำการปิดไปก่อน ก็จะมีการใช้เนนครับ ตรงนี้จะเป็นเนนฟึบมีเทคนิคต่างๆครับ ผมก็ยังจำมันไม่ได้นะครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ คุณผู้ชมสามารถบอกผมได้นะครับว่ามันมีเทคนิคอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีวิชาต่างๆนะครับ ในตัวเกมนะครับจะเป็น map แนวฟาร์มเวลนะครับ แล้วก็ Open World เปิดโลกกว้างนะครับ ในตัวเกมเนี่ย map ใหญ่นะ ผมได้เคยเข้าไปเล่นแล้ว map ใหญ่นะครับ แล้วก็มี quest ต่างๆ มากมาย มี story มีเอ่อ quest special มี quest ต่างๆนะครับที่สามารถไปเลือกใช้ได้เลยนะครับ เลือกทำ quest ได้เลย ผมชอบมากนะครับ เกมไหนที่มีเอ่อเป็นการทำ story นะครับ ชอบมากๆเลยทำให้เรานะครับได้รู้เนื้อเรื่องของเกมนะครับ ถึงมันอาจจะไม่เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ การใช้เนนครับ น่าจะเป็น ท่าของกรนะครับจ้างเก้นโป้งนะครับเป่ายิงฉุบนะครับประมาณนั้นแหละเป็นไงเท่นะครับเท่นะคุณผู้ชมใครที่เคยดูเนี่ยจะรู้ว่าคือท่าอะไรนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเห็นไหมเขาก็จะมีตัวแบบอย่างให้ดูนะครับว่าคนนี้เนี่ยใช้แบบนี้นะแล้วเราเกมเราก็มีนะเออประมาณนี้แหละนะครับนี่เห็นไหม เออเออเท่นะครับเป็นการรวบรวมพลังไว้ที่มือนะครับอันดับต่อมานะครับอันดับที่สองเลยครับจากอนิเมะเรื่องเมใจอนิเมะเรื่องเมใจนะครับอาจจะยังไม่เป็นที่ที่โด่งดังกันมากนะครับแต่ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับผมแนะนำให้ไปดูกันได้เลยนะครับในอนิเมะเรื่องเมใจเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการที่เรานะครับไปอยู่ในยุคที่เก่าครับยังไม่มีเทคโนโลยีที่มากมายเป็นสมัยแบบยุคอียิปต์เลยก็ว่าได้นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ dungeon เนี่ยมาตั้งกันทั่วโลกเลยครับกระจัดกระจายใครนะครับที่ไปพิชิต dungeon นั้นนะครับก็จะได้จินมานะครับจินเนี่ยสามารถนะครับจะทำให้เราเสกไฟออกมาได้เสกสายฟ้าออกมาได้นะครับก็แล้วแต่ความสามารถของจินนั้นแล้วเรานะครับก็จะเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะครับถ้าสามารถเคลียร์มันมาได้เราจะสามารถใช้พลังของจินได้นั่นเองซึ่ง map นี้นะครับมีชื่อว่า Magi Age of Conquest ในตัว map นะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับสำหรับใครที่เคยดูในอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับผมว่าต้องมีคนที่เคยดูแน่นอนนะครับจะมีในส่วนของพลังมานานะครับในแต่ละสายนะครับอันนี้จะเป็นสายมืดอันนี้จะเป็นสายสว่างนะครับประมาณนั้นมีแอนิเมชันการเตะต่อยนะครับที่ลอกเลียนแบบมาจากอนิเมะได้ดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมคือดีมากๆนะครับมีจินอาลีบาบาครับมีดาบนะครับในตัวดาบก็สวยนะครับคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับมันสวยมากๆเลยมีอาวุธเยอะมาก ในส่วนของตัว map เนี่ยเขาได้พัฒนานะครับมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เลยครับเขาก็ยังไม่หยุดพัฒนานะพัฒนามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขาเนี่ยจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับผมคิดว่านะ อ่าผมอยากแนะนำเลยนะครับสำหรับ map เมใจนะครับใครที่รอดูอยู่นะครับก็รอดูได้เลยนะครับแบบนี้เนี่ยต้องเป็น map ที่ดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมมีอาวุธเยอะนะครับอาวุธเยอะมากๆเลยผมผมว่าแบบนี้เนี่ยเน้นอาวุธหรือไงกันเนี่ยแล้วก็มีหน้าตาครับมีชุดตัวละครงามนะครับแล้วก็มีการปล่อยสายฟ้าครับอันนี้ก็สวยงามเช่นกันไม่แพ้กันเลยเอฟเฟกต์ต่างๆครับการสวมชุดเกราะนะครับแปลงร่างเป็นจินจะมีไฟนะครับมาวนรอบตัวดาบอีกแล้วครับดาบเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ map แบบนี้นะครับสามารถมาดู spoil เพิ่มเติมได้นะครับที่ลิงก์ใต้ description เลยนะครับ map ต่อมานะครับจากอนิเมะเรื่อง Demon Slayer นะครับหรือคือคิมิซุโนะไยบะ map นี้นะครับก็เกี่ยวกับอนิเมะข้างต้นนะครับที่ผมได้บอกไปในเรื่องนี้เนี่ยมี map ออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งผมไม่เคยทำคลิปวิดีโอ map นี้ไปแล้วนะครับในการจัดอันดับแต่นะครับก็จะมาทำอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าในตัว map เนี่ยคือคลิปนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเนาะเป็นคลิปที่ จัดอันดับ map ที่น่าเล่นแล้วก็ดีสุดๆนะครับสำหรับปีนี้นะครับก็มีดาบของชิโนบุเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยบอกผมว่านี่ครับ map นี้ดีมากๆเลยใช่ผมคิดว่ามันดีเหมือนกันอาจจะเป็น map ที่สามารถล้มโลสเลเยอร์ได้เลยนะครับคือจริงๆคือล้มได้แน่นอนดูดิ คือแต่ละอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ทำออกมาเล่นๆนะครับคือสวยมากๆดูนี่อ่ะให้ดูนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะประมาณนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับที่ทำไว้ตั้งนานแล้วนะพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับน่าจะใช่แหละ อ่ะก็มีหลายอย่างนะครับมีมูซานดูดิเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยไม่ใช่แบบระดับเล่นๆเลยนะครับคือ <laughs> ทำออกมาสวยมากเลยครับอันนี้คือพูดจริงๆคือสวยจริงๆนะครับ อ่ะให้ดูนะครับคือให้ดูรอบๆเลยว่ามันสวยแค่ไหนนะครับสำหรับ map นี้ ผมก็อยากจะโปรโมทไปเรื่อยๆนะสำหรับ map นี้เพราะว่าคืออย่างที่บอกไปครับ map มันดีมากๆเลยใครนะครับที่อยากจะมาดูเพิ่มเติมเนี่ยอยู่ใต้ description เลยนะครับมีต่างๆมากมายนะครับผมอาจจะให้ดูไม่หมดนะครับอันนี้จะเป็นปานวาลีอันนี้น่าจะเป็นการบั๊กนะครับหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับโอเคนะครับสำหรับ map นี้ก็เป็น map สุดท้ายแล้วนะก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเค ไปอย่าลืมติดตามนะ